สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนศรีจอมทองทุกคน วันนี้ในวิชาภาษาไทย เราจะเรียนกันในหนังสือวรรณคดีลำนำ บทที่สาม เรื่องรื่นรสสักวา ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ รื่นรสสักวาแสนอ่อนหวาน กลอนขับขานเสนาะล้ำเกินคำไข ดั่งถ้อยคำไพเราะหูชื่นชูใจ รู้จักใช้วาจาดีมีคนชม บ้านของลุงตลับอยู่ท้ายตลาด มีลำคลองเล็กๆไหลผ่าน ลุงตลับเคยพูดกับเด็กๆอย่างติดตลกว่า เดิมทีลุงอยู่ตลิ่งชัน ที่เรียกตลิ่งชัน เพราะลำคลองที่นั่นมีตลิ่งสูงชัน วันหนึ่งลุงตลับตกจากตลิ่งลงไปในคลอง ถูกจระเข้ตัวหนึ่งไล่จนต้องหนีเตลิดมาอยู่ที่นี่ ทุกวันนี้ก็ยังเข็ดขยาดอยู่ไม่หาย ลุงตลับสานตะกร้าและกระบุงขายให้พ่อค้าในตลาด เด็กๆชอบลุงตลับเพราะเป็นคนตลก ลุงตลับยังร้องเพลงได้ไพเราะน่าฟัง เพลงที่ร้องก็ชวนตลก และเป็นเพลงแปลกๆที่เด็กๆไม่เคยได้ยินมาก่อน ลุงตลับบอกว่าชอบเพลง ลำตัด เพลงฉ่อย เพลงอีแซว บางทีลุงตลับก็ร้องสักวาให้เด็กๆฟัง ลุงจะร้องสักวาเพราะๆให้ฟังเอาไหม ลุงตลับพูด สักวานี้เป็นอย่างไรหรือครับลุง เด็กชายอีกคนสงสัย ผมไม่เคยรู้จักมาก่อน งั้นหนูก็ลองฟังดู ลุงจะร้องให้ฟังเดี๋ยวนี้แหละ พูดจบ ลุงตลับก็ขยับตัวตรง แล้วเริ่มร้องสักวาให้เด็กๆฟัง
สักวาวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประทีปเปรียบดวงพวงพยอม อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยลมลม แม้ลอลามยามหยาบไม่ปลาบปลื้ม ดังดูดดื่มบอระเพ็ด ต้องเข็ดขม ผู้ดีไพรไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมเมินหน้า ระอาเอ่ย
เสียงร้องสักวาของลุงตลับช่างสดใสไพเราะและได้จังหวะ พวกเด็กๆพากันตั้งใจฟัง สักวาที่ลุงตลับร้องให้ฟังนั้นไม่ตลกแต่มีความหมายชวนให้คิด เป็นอย่างไรทำไมเงียบกันไปหมด ลุงตลับถามอย่างแปลกใจ ฟังไม่รู้เรื่องกันเลยหรือ ก็รู้บ้างครับ เด็กชายคนหนึ่งบอก แต่มีบางคำไม่ค่อยเข้าใจ ลุงก็ว่าอย่างนั้นแหละ ลุงตลับพยักหน้าหงึกหงึก บทสักวานี้เป็นบทร้องของเก่า คนแต่ก่อนเขาลอยเรือร้องโต้ตอบกันเวลามีงานรื่นเริง เรื่องที่นำมาร้องก็แต่งเดี๋ยวนั้น แต่ทุกวันนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครร้องสักวากันแล้ว อย่างว่านั่นแหละหนูเอ๊ย คนทุกวันนี้ส่วนใหญ่เขาสนใจเพลงใหม่ๆ เลยลืมของเก่ากันไปหมด ว่าแต่หนูหนูชอบไหมล่ะ ชอบค่ะ เด็กหญิงคนหนึ่งรีบตอบ ลุงช่วยสอนให้หนูร้องบ้างสิคะ ได้สิ จะเป็นไรไป ลุงตลับรีบตอบ และหนูรู้ไหม สักวาที่ลุงร้องเมื่อสักครู่เขาพูดถึงเรื่องอะไร เด็กๆพากันคิดอยู่พักหนึ่ง แล้วก็มีเสียงใครคนหนึ่งบอกว่าเรื่องการพูดของคนเราครับ เขาบอกว่าถ้าพูดจาไพเราะก็มีคนชอบ แต่พูดคำหยาบใครๆก็ไม่ชอบ เก่งมากเจ้าตัวน้อย ลุงตลับชมอย่างพอใจ เห็นไหมว่าการพูดจาของคนเราน่ะสำคัญมาก เวลาจะพูดจะคุยกับใคร ให้นึกถึงสักวาบทนี้ไว้นะ พูดจบ ลุงตลับก็ขยับตัวอีกครั้ง บอกให้เด็กๆล้อมวงเข้ามาใกล้ๆ แล้วเริ่มสอนให้ทุกคนร้องบทสักวาพร้อมกัน ลุงตาหลับร้องนำด้วยเสียงที่ดังกว่าเดิม ก่อนที่พวกเด็กๆจะร้องตามเสียงดังไม่แพ้กัน สักวาหวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม บ่ายวันนั้นถ้าใครเดินผ่านบ้านของลุงตลับที่ท้ายตลาดก็คงแปลกใจที่เห็นเด็กๆนั่งลุมล้อมลุงตลับ แล้วพากันร้องสักวาเสียงดังไปทั้งย่านตลาด เอาละค่ะ หลังจากที่ได้ฟังลุงตลับเล่าเรื่องต่างๆของตัวเองให้เด็กๆฟังแล้ว และได้ร้องบทสักวาให้เด็กๆฟังอย่างไพเราะ วันนี้คุณครูก็จะมาให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับบทสักวา นะคะ ซึ่งบทสักวาที่ลุงตลับได้ร้องให้นักเรียนฟัง หรือว่าเด็กๆในเรื่องฟังนั้นนะคะ จะเป็นบทสักวาที่มีความเกี่ยวข้องกับคำพูด นะคะ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าคำพูดที่ออกมาจากปากของคนเรานั้น นะคะ สามารถที่จะโน้มน้าวจิตใจคนได้ คนที่พูดจาไพเราะ น่าฟัง ก็จะมีคนชื่นชม มีคนรักใคร่ ทั้งผู้ใหญ่และเพื่อนๆนะคะ ส่วนคนใดที่พูดจาหยาบคาย พูดคำหยาบนะคะ ว่าร้ายผู้อื่น ใส่ร้ายเพื่อนนะคะ ทั้งๆที่บางทีเพื่อนไม่ได้ทำความผิดนะคะ ก็จะมีแต่คนเกลียดชัง และก็ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนนะคะ ถ้าอยากจะเป็นคนที่พูดจาไพเราะ แล้วก็มีคนชื่นชม มีคนรัก นักเรียนก็ต้องเป็นคนที่พูดจาดีนะคะ พูดจานุ่มนวล พูดกับผู้ใหญ่มีหางเสียง และพูดกับเพื่อนๆด้วยความจริงใจ เราก็จะมีคนรักคนชื่นชม นะคะ บทสักวานะคะ เป็นบทร้อยกรองของคนในสมัยโบราณ ถ้าจะเปรียบไปแล้วเนี่ยก็จะเหมือนกับ เพลงนะคะที่นักเรียนได้ฟังในยุคปัจจุบันของเรามีทั้งเพลงลูกทุ่งใช่ไหมคะ เพลงสตริง เพลงที่นักเรียนชอบฟังนะคะ เพราะฉะนั้นคนในสมัยแต่ก่อนเนี่ยเราไม่มี บทเพลงแบบนี้นะคะ เขาก็จะร้องเพลงกันขึ้นมาเอง โดยแต่งเป็นบทร้อยกรองแล้วก็ร้องโต้ตอบกัน อย่างเช่นบทสักวา ที่ได้ชื่อว่าบทสักวานี้ก็เพราะว่าจะขึ้นต้นด้วยคำว่าสักวานะคะ และสุดท้ายเลยก็ต้องลงท้ายด้วยคำว่าเอ่ยเหมือนตัวอย่างที่คุณครูยกให้นักเรียนดู และที่ลุงตลับได้ท่องให้ฟังไปแล้วนี้นะคะ นี่คือที่มาของบทสักวา นะคะ ซึ่งบทสักวาในสมัยแต่ก่อนนั้นนะคะ จะนิยมเล่นในภาคกลาง เพราะว่านะคะจะนิยมเล่นบนเรือนริมน้ำหรือเล่นบนเรือนะคะ ซึ่งภาคกลางในสมัยแต่ก่อนจะมีน้ำจะมีแม่น้ำที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็มีแม่น้ำไหลผ่าน เพราะฉะนั้นก็จะนิยมเล่นกันเป็นการละเล่นสมัยแต่ก่อน โดยจะลงเรือกันเป็นกลุ่มๆนะคะ แล้วก็จะมีนักร้องสักวา มีนักดนตรีนะคะ ช่วยกันโต้ตอบกันระหว่างเรือแต่ละลำนะคะ เป็นการเล่นที่สนุกสนานของคนสมัยแต่ก่อนเลยนะคะอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้นักเรียนได้ความรู้หลายเรื่องเลยเกี่ยวกับบทสักวานะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำจะต้องทำได้นะคะ อ่าภาระงานของเราในวันนี้ก็จะไปทำแบบฝึกทักษะภาษาไทยหน้าที่ห้าสิบเก้าและหน้าที่หกสิบลงตัวอย่างให้ดูตรงนี้แล้วก็จะเป็นการตอบคำถามจากเรื่องที่เราได้ฟังคุณครูอ่านและนักเรียนอย่าลืมนะคะคุณครูย้ำทุกครั้งว่าจะต้องกลับไปอ่านทบทวนอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่เราจะได้ตอบคำถามและได้รับความรู้ที่ถูกต้องแม่นยำนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมทำภาระงานที่คุณครูมอบหมายด้วย และคราวหน้านะคะคุณครูจะมาให้ความรู้วิชาภาษาไทยเรื่องอะไรนั้นต้องคอยติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ